กลับมาต่อในช่วงนี้นะครับช่วงนี้ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับใครมีปัญหากลิ่นปากฟันผุปัญหาช่องปากมันเยอะเสียเหลือเกินหลากหลายปัญหาแต่เราไม่ต้องเครียดครับเพราะวันนี้โอมมีตัวช่วยที่ดีมาแนะนำด้านหน้าผมท่าแรมนี่เลยครับกับยาสีฟัน G Herb นะครับที่จะช่วยขจัดปัญหาทุกอย่างในช่องปากของเราหมดจดเสร็จสิ้นทุกปัญหา ปากเหม็นๆกินปากแรงๆหรือกินของกระเทียมกะปิอะไรมาเงี้ยนะเราใช้ G Herb นะเท่าเมล็ดถั่วเขียวนะช่วยเคลียร์ได้หมดเลยจริงๆนะครับหลอดหนึ่งเนี่ยใช้ได้นาน 2-3 เดือนเพราะหลอด120 กรัมหลอดแค่230 บาทคุณผู้ชมไม่แพงจริงแต่ว่าวันนี้บางคนบอกว่าอ่ะโอเค1หลอดก็เดี๋ยวสนใจลองซื้อเปิดใจดูนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้โปรโมชั่นเป็นเซตวันนี้จัดเซตด้วยซื้อ5หลอดเนี่ยราคาเดิม1,000 กว่าบาทไม่ขายนะฮะเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนอยากเก็บเงินปลายทางจัดให้แต่ขอเก็บค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนะจ๊ะสนใจครับตัวเลยครับ0957184624นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้ฝากไว้ด้วยกับ G Herb ครับเปิดใจนิดหนึ่งแล้วคุณจะรู้ว่าของดีมีอยู่จริงในโลกและราคาไม่แพงนะครับมาในช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเอาไปดูกันดีกว่ากับพระเอกดังถูกจับซื้อประเวณีเจอแฉยับคั่วทีเดียว7คนรวดงานนี้เกิดที่ไหนแต่แน่นอนไม่ใช่ไทยแลนด์นะครับงานนี้เกิดที่ต่างประเทศที่ประเทศจีนนะครับเพราะถือเป็นคนบันเทิงที่กลายเป็นคดีฉาวใหญ่โตสำหรับเรื่องราวของพระเอกชื่อดังของจีนอย่างแซ่หลี่ครับวัย 35 ปีถูกตำรวจจับกุมตัวครับฐานซื้อบริการทางเพศซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมายในจีนเป็นอย่างมากถ้าใครรู้กันแล้วต้องรอด้วยนะฮะโดยสื่อมีการรายงานว่าการจับกุมครั้งนี้ถือเป็นการถูกจับกุมในข้อเดิมมาแล้วเป็นครั้งที่3แล้วนะฮะ อารมณ์ข้อหาเดิมเนี่ยนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยในโลกโซเชียลเองมีภาพนะครับเป็นภาพหลุดของเขาที่สวมเพียงกางเกงในตัวเดียวนั่งอยู่บนเตียงซึ่งถูกถ่ายไว้โดยสาวขายบริการรายหนึ่งครับพร้อมนะฮะนี่เขามีการแฉพฤติกรรมของพระเอกรายนี้ด้วยแฉยังไงบอกว่าชอบสั่งแม่เล้า ให้เอาหญิงสาวเนี่ยมายืนนะฮะเอามายืนเนี่ยแบบเรียงกันแถวด้านหน้าเลยกันนะให้เขาเลือกเขาชอบมีเซ็กแบบหลายคนพร้อมกันและยังเคยซื้อบริการหญิงสาวถึง7คนในคืนเดียวที่ไปหนักกว่านั้นเลยนะครับหญิงสาวหลายคนเป็นเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเสียด้วยนะครับโอ้โหงานนี้ครับถูกจับกุมไปทำให้ชื่อเสียงของเขาพังลงในชั่วพริบตาแวบเดียวเท่านั้นและงานทุกสิ่งอย่างแน่นอนครับว่าจบ ละครที่มี จบนะฮะการเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆถูกถอดออกหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ประเทศจีนชอบมีอย่างนี้เนาะชอบมีภาพหลุดชอบมีการ โน่นนี่นั่นต่างๆเราจะเห็นกระแสข่าวอยู่บ่อยครั้งนะฮะแต่ว่าในไทยเรามีไหมอะ ในไทยเราก็ไม่ค่อยมีหรอกเนาะนะถ้าเรื่องนี้มันก็ต้องถามแม่เรื่องใต้สะดือเรื่องที่มันว่าโลกีเนี่ยนะฮะเรื่องที่มันแบบ 18 บวก 20 บวกเนี่ยแม่เต่าเขาจะถนัดเพราะโอไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคุยไปก็ฮะฮะแบบเป็นคนใสๆคนหนึ่งเป็นคนใสๆคนหนึ่งไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะฮะขอว่าใสๆแล้วกันละทิ้งในฐานที่เข้าใจนะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้เดี๋ยวแอบถามคุณแม่แล้วกันว่าในไทยเรามีบ้างไหมเนี่ยแบบนี้มีนะเห็นแม่เคยโพสต์อยู่นี่นะฮะที่มีพระเอกคนหนึ่งชอบไปซื้อบริการนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็ไปยืนต่อหน้าช่วยตัวเองโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการสืบกันว่าเป็นใครกันแน่นะครับไว้เป็นข่าวฉาวเข้าไปอีกรอบค่อยมาว่ากันในรายการนะฮะคุณผู้ชมครับไปดูนี่ดีกว่าครับมาวินครับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสมาวินไหนล่ะมาวินก็คือสามีของคุณตู่ปิยวดีนั่นเองนะครับตอนนี้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสและผันตัวเอง ด้าน Influencer เต็มตัวเนี่ยพาแบบตอนนี้เจอหนักๆเนี่ยตอนนี้ชีวิตรอดเรียบร้อยแล้วนะฮะหลายคนอาจจะจำนะฮะมาวินทวีผลในภาพของคนบันเทิงหรือภาพของคุณสามีตู่ปิยวดีนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นผู้จัดคนงามของเรานี่แหละแต่หลายคนก็คงแห่กันไปตามช่องออนไลน์ของมาวินเหมือนกันเพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยของเขานะครับโอ้โหบอกเลยว่าน่าตามมากๆเพราะเขาเนี่ยจะพาไปกินของอร่อยตามโอ้โหอะไรก็แล้วแต่ที่เขากินเนี่ยนะฮะเราอยากจะออกไปสั่งซื้อกินนะบัดนาวเห็นแล้วมันยั่วเนี่ย และตอนอัดตอนนั้นคุณผู้ชมรู้ไหมกี่โมงมันคือช่วงการกินข้าวกลางวันหิวน้ำตกหิวคอหมูย่างกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งนะฮะนักข่าวได้ไปเจอกับเจ้าตัวก็ได้พูดคุยกันนะฮะถึงเรื่องการเริ่มต้นผันตัววงการมาทำออนไลน์มากขึ้นรวมถึงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะฮะสร้างจากการไร้งานก็ให้มันมีงานมากยิ่งขึ้นครับก็เลยถามว่าเริ่มต้นอะไรยังไงหลายคนอาจจะสงสัยก็เริ่มต้นจากการที่ตอนนั้นตกงานครับนะคุณมาวินบอกแล้วเราเนี่ยก็ยอมรับว่าเราอ่ะเหมือนจากวงการไปแล้วก็นึกคิดว่าเฮ้ย เอาอะไรจะเอาอะไรกินมีงานไหมพี่ตู่ก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยเริ่มทำแล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งปีก็เลยจับทางเจอว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยการกินเนี่ยคือทางของเราก็เลยจัดจัดจัดไปทุกคลิปและหลังจากนั้นเป็นไวรัลและโด่งดังครับหลักๆเลยก็คือไปตามตลาดรถเข็นตามซอยตามต่างๆร้านที่มันอาจจะเป็น unseen หรือร้านที่มันขึ้นชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ไปดิวไปกินกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งใช้เวลานานแค่ไหนก็ คุณมาวินบอกว่า3 ปีนะ3 ปีแล้วครับ TikTok ตอนนี้คนตามเกือบล้านแล้วครับยอดติดตามก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยส่วนงานในวงการบันเทิงที่ทุกคนถามหาปีหน้ามาวินจะมีการเริ่มเล่นละครแล้วครับ กลับมาเล่นละครแล้วด้วยและอาจจะหาบทที่มันเข้ากับตัวมากขึ้นเพราะหันมาเอาดีด้าน Influencer ก็จะดูแลด้วยตัวเองนะครับงานนี้นะฮะก็จะทำให้หลายคนเห็นในหลายๆบทบาทแต่แน่นอนว่าการกินกันอยู่หรือว่าการตะลุยกินในพื้นที่ต่างๆเนี่ยทำให้คนที่ดูโดยเฉพาะโอมนั้นหิวมากโอ้โหโดยเฉพาะคลิปนี้นะฮะเห็นแล้วอยากจะกินคอหมูย่างกับน้ำจิ้มแจ่ว หิวนะครับเดี๋ยวต้องขอไปสั่งก่อนแล้วกันนะฮะแต่จะกินจะอยู่อะไรก็แล้วแต่มันจะมีกลิ่นปากมันจะมีคราบมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งตกค้าง ตามร่องฟงร่องฟันอะไรต่างๆเนี่ยล้วนแต่เป็นปัญหาให้เกิดแบคทีเรียแล้วก็ฟันผุได้ วันนี้ต้องมีตัวช่วยใครสายกินสายตะลุยโดยเฉพาะพี่มาวินนะฮะคุณฟังนิดหนึ่งนะฮะแนะนำ G Herb เลยดีกว่า เพราะ G Herb เนี่ยนะครับจะช่วยในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของช่องปาก ใครมีปัญหากินปากฟันผุคราบชากาแฟคราบหินปูนจากการสูบชาสูบบุหรี่กินชากาแฟ สายแอลกอฮอล์เนี่ยฟันจะเหลืองมาก เหลืองแล้วก็เอาออกยากมากแปรงต้องแปรงอย่างถูกวิธี และมีตัวช่วยที่ดีอย่างยาสีฟัน G Herb นะครับวันนี้ครับ 1 หลอดเนี่ย120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนครับ หลอดละ 230 บาทเท่านั้นไม่แพงคุณผู้ชม แต่ถ้าอยากจะซื้อโปรโมชั่นเป็นเซตวันนี้ 5 หลอด1,000 กว่าบาทก็ไม่ขายนะจ๊ะเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจ ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยโทรเลยเบอร์นี้ครับ 095 718 4624 ครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าอัปเดตข่าวสารกับเม้าท์มันส์คันปากกันต่อจ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ